สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูต้อมครูเกรียงไกร ตาสา เช่นเคยนะครับ กับวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือตัวย่อสั้นๆเรียกว่า ไอ ที นะครับ โดยเนื้อหานี้นักเรียนได้เรียนรู้ไปบ้างแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศก่อนนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษก็คือ information technology นะครับ คือการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่มมูลค่านะครับ ให้กับสารสนเทศ นะครับทำให้สารสนเทศมีประโยชน์และใช้งานได้กว้างขวางมากขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือ มีเรามีสารสนเทศแต่เราเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการนะครับ โดยนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ตัวย่อเรียกว่า ไอ ที ซึ่งประกอบด้วยคำว่านะครับเทคโนโลยีและคำว่าสารสนเทศนะครับสองคำนี้มารวมกันเลยเรียกว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เรามาดูคำศัพท์แรกเลยนะครับ เทคโนโลยีหมายถึงอะไรนะครับ เทคโนโลยีก็คือการนำเอาความรู้นะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ หรือจะเป็นวิธีการหรือกระบวนการก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีนะครับ ต่อไปนะครับคำที่สองก็คือสารสนเทศหรือ information นะครับ หมายถึงผลลัพธ์นะครับที่เกิดจากการนำข้อมูลนะครับ มาผ่านกระบวนการต่างๆ อย่างเป็นระบบนะครับพูดง่ายๆคือการนำข้อมูลมาประมวลผลนะครับ ให้ได้ออกมาเป็นสารสนเทศนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเอาเทคโนโลยีกับสารสนเทศมารวมกัน เป็นคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็จึงหมายถึงการนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อให้สร้างหรือว่าจัดการกับสารสนเทศนั่นเองนะครับ โดยการจัดการกับสารสนเทศก็คือเพื่อให้เป็นระบบนะครับ เกิดความรวดเร็วนะครับ ลดเวลามีความสะดวกนะครับ ซึ่งเราปัจจุบันเราใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ มาช่วยในการจัดการกับสารสนเทศนะครับ เนื้อหาต่อไปนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบที่สำคัญของระบบสารสนเทศนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับครูได้แบ่งออกเป็น ห้า ส่วนก็คือ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์นะครับ สอง ซอฟต์แวร์ สาม ข้อมูลนะครับ สี่ บุคลากร และก็ ห้า ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระบวนการทำงานของระบบสารสนเทศนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยหนึ่งก็คือการนำเข้าของข้อมูล หรือเรียกสั้นๆว่า input นะครับเป็นการนำเข้าข้อมูลดิบข้อมูลดิบก็คือข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมนะครับเพื่อนำเข้ามาสู่ระบบในการประมวลผลให้กลายเป็นสารสนเทศนั่นเองนะครับเราต้องมีการนำข้อมูลเข้ามาก่อนต่อไปสองนะครับการประมวลผลข้อมูลหรือเรียกว่าสั้นๆว่า process นะครับอันนี้คือการนะครับเป็นการคิดการคำนวณหรือการเปลี่ยนแปลงนะครับให้ข้อมูลดิบกลายเป็นสารสนเทศนะครับโดยอาจจะอาจจะเรียบเรียงการประมวลผลคำนวณจัดรูปแบบหรือเปรียบเทียบก็ได้นะครับเพื่อให้ข้อมูลดิบที่เราได้มากลายเป็นสารสนเทศนั่นเอง ต่อไปนะครับกระบวนการที่สามของการทำงานของระบบสารสนเทศนะครับก็คือการแสดงผลนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า output นะครับ คือการนำผลลัพธ์นะครับที่ได้จากการประมวลผลข้อมูลนะครับซึ่งกลายเป็นสารสนเทศแล้วมาแสดงในรูปแบบต่างๆนะครับให้ผู้ใช้นะครับหรือว่าเรานี่แหละนะครับตามที่เราต้องการเนาะเพื่อเป็นการส่งเสริมหรือว่าช่วยในการตัดสินใจนะครับ โดยตามภาพที่ครูได้แสดงนะครับสามารถแสดงออกมาทางจอภาพก็ได้หรือจะพิมพ์ออกมาเป็นรูปลักษณ์ของเอกสารหรือว่าแสดงผลออกมาในด้วยเสียงก็ได้นะครับการแสดงผลมีหลายรูปแบบ ต่อไปขั้นตอนที่สี่กระบวนการที่สี่นะครับก็คือการจัดเก็บข้อมูลหรือว่า storage นะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับในกระบวนการทำงานของระบบสารสนเทศนะครับเราได้ข้อมูลมาเราประมวลผลเราแสดงผลให้เห็นนะครับและอันสุดท้ายนะครับเมื่อเราได้สารสนเทศมาแล้วเราต้องมีการจัดเก็บนะครับข้อมูลหรือว่าสารสนเทศให้เป็นระบบนะครับเพื่อการนำไปใช้ดังนั้นการจัดเก็บข้อมูลนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดเก็บทั้งข้อมูลดิบและก็สารสนเทศที่เราประมวลผลได้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับระบบของสารสนเทศนะครับเนื่องจากการนำข้อมูลดิบเข้ามาสู่ระบบเนี่ยนะครับมีการจัดเก็บจนถึงระยะยาวระยะหนึ่งนะครับแล้วจึงนำไปประมวลผลนะครับซึ่งข้อมูลที่เราได้มาถ้าไม่ครบเราจะนำไปประมวลผลไม่ได้ดังนั้นการจัดเก็บข้อมูลถือว่าเป็นการทำงานที่สำคัญส่วนหนึ่งของระบบสารสนเทศนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศและก็ระบบสารสนเทศนะครับซึ่งปัจจุบันมีความสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมนุษย์เรานะครับให้สามารถทำงานนะครับทำให้มนุษย์ทำงานได้รวดเร็วถูกต้องแม่นยำโดยใช้ข้อมูลและสารสนเทศและมีเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเพิ่มประสิทธิภาพในสารสนเทศให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือตัวอย่างของเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวอย่างแรกเลยนะครับที่ครูมาให้นักเรียนได้ดูก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์นี่เองนะครับคอมพิวเตอร์ถือว่าเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่สามารถจัดการกับสารสนเทศได้ดีเลยนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยนะครับสามารถนำรับส่งประมวลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศหรือว่าจัดการกับสารสนเทศได้นะครับ ตัวอย่างต่อไปของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นรูปลักษณ์ในรูปแบบของดิจิทัลนะครับซึ่งสามารถจัดเก็บข้อมูลนะครับเกี่ยวกับภาพต่างๆได้นะครับกล้องถ่ายรูปอันที่สองก็คือโทรทัศน์นะครับโทรทัศน์สามารถจัดการรับส่งข้อมูลหรือว่าสารสนเทศทั้งภาพและเสียงได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเนื้อหาวันนี้กับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับนักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมนะครับสามารถนำคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศไปค้นนะครับในอินเทอร์เน็ตไปสืบค้นเพื่อเพิ่มเติมความรู้หรือเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้นะครับเทคโนโลยีสารสนเทศในวิชาคอมพิวเตอร์ของครูต้อมหรือครูเกรียงไกร ตาสานะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปต่อไปและเนื้อหาต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย